เฮ้ย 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 ชิว โอ้ ว้าว ตกอีกแล้วอ่ะอ้าวท้ออ่ะ ไอคิวกูมีเรื่องมาเล่าเว้ย คิวกูมาเรื่องว่ากูมีเรื่องมาเล่าเว้ย เฮ้ยเฮ้ยตาย ไม่เล่าละ โอ้ยตกเฮ้ยโดนปาด คิวแป๊บนึงเดี๋ยวมา
2,000 years later.
มาแล้ว เฮ้ย11 นาทีเลยเหรอ โอ้ เออตายตาย เฮ้ยอีคิวอีคิวฉันสีเขียวเหรอรอหน่อยรอกูหน่อย ตกอีกแล้ว ผมว่าละทำไมมันมีคนชอบซื้อ Extra Time มึงลองกด shop แล้วเลื่อนลงดูดิ Extra Time ไม่แค่50 บาทเอง คิวไปด้วยกันเร็วคิวไปด้วยกันเร็ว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  โอ้โอ้โอ้ผ่านแล้วโอ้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 ไปชั้นสีเขียวแล้ว โอ้ยโอ้ย โอ้ย ตกว่ะคิวเจอกันอีกแล้ว คิวคิวมึงวิ่งบนอากาศได้กูเห็นมึงวิ่งบนอากาศตกไปอีกแล้ว เฮ้ยซิโร่เซซ่ามาว่ะเฮ้ยเพื่อนกูเองเพื่อนกูเองเพื่อนกูเอง อ่านว่าเซอร์บอกว่าเซอร์ซ่าอะไรสักอย่างนี่แหละ อีคิวมึงได้เพิ่มมาเป็นเพื่อนปะ ไม่ได้เพิ่มใช่ปะ เอ้ย ว้าวว้าวตกอีกแล้ว อ้าวเย่ เฮ้ย เอาว่ะ ไอหัวไก่คนนี้มันเอาจังวะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยเลเซอร์ โอ้ย โอ้ย กูจะผ่านได้ไหมเนี่ย เลเซอร์จะปาดคอแตกปะวะ ไม่ได้ เราต้องใช้สูตรการหลบแบบจอห์นวิก เราต้องใช้สูตรในการเล่นเกม FPS ไง W A S D W A D W A D แบบเดินเป็นวงกลมเลย ตก ปวดแล้ว ตกอีกแล้ว เฮ้ย กูตกอีกแล้ว ตกอีกแล้ว เออ อีคิวอยากตัดจบแบบละครไทยเปล่า แบบว่าเราก็เล่นมาหลายด่านแล้วนะ อยากตัดจบเปล่า ถ้าอยากตัดจบให้เดินไปวงกลม ถ้าอยากตัดจบให้เดินไปวงกลม <laughs> อยากไปเล่นเกมยิงปืนนั้นอย่างเลยอ่ะไอคิว ที่มึงใช้ Desert ยิงหัวกูอ่ะ แต่กูใช้ปืนจอห์นวิกยิงหัวมึงได้อ่ะ โอ้ยเย่บวย กูอยู่ชั้นเนี่ยชั้นสีฟ้า เห็นปะ เห็นหัวไก่ปะ หัวไก่กำลังวิ่งไป แฮมทาโร่30 วิAFK รอเลย ว้าว ว้าว10 นาที โอ้ย อย่าซื้อเอ็กซ์ตร้าเวลานะ เล่นกันมันแน่นอนถ้าซื้อเอ็กซ์ตร้าเวลา เล่นแบบ อีคิว ไม่มีอะไร อีคิว ไม่มีอะไรอีกเช่นเคย อีคิว มีเรื่อง แต่ก็ไม่มีอะไร อีคิวบอกใครก็ได้ซื้อการเลเซอร์ให้หน่อยดิ ตกว่าครับตายเลย สักวันหน้าจอกูจะแตกเลยแหละ เฮ้ยเย้ยเย้ย อู้ว้าว เฮ้ยมีคนซื้อนี้ว่ะ คิวไปเล่นเกมยิงปืนนั่นน่ะ ไปไหม <laughs> กูออกมาแล้ว